บายดีเนาะ มื้อนี้ข้อยก็สิมาตามแนวทางหวยลาวทีวีให้พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางลาวทีวีเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยมื้อนี้ วันที่สิบสี่ให้เด่นหกกับเจ็ดเนาะ สำหรับลาวทีวีเนาะพี่น้อง บาดนี้มันออกหยังพี่น้อง <coughs> บาดนี้มันออกข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ ข้างบนออก นี่เจ็ดแปดพี่น้อง มาแต่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่ตัวเด่น แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่เด่นเนาะ เจ็ดแปด ข้างล่างออกศูนย์สี่ นี่ มาแต่ตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตามกันต่อเลยพี่น้อง งวดวันที่สิบห้าเด้อบัดนี้พี่น้อง สำหรับแนวทางลาวทีวีเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ตามกันต่อเลยพี่น้อง งวดวันที่สิบห้าเดือนสิบหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หวยลาวทีวี นี่ช่องบ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ช่องบ่าวลาวเด้อ บ่าวลาวเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็น เอฟ ซี ของบ่าวภูมิก็ฝากมากดติดตามช่องนี้นำนี่เด้อพี่น้อง <coughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเด่นเบอร์อื่นเนาะ บาดนี้ บนล่างคือเก่าพี่น้อง บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเด่น สำหรับเด่นลาวทีวีเบอร์อื่นเนาะ เป็นไปที่ห้า เด่นห้ากับหกเด้อพี่น้องเด้อ ลาวทีวีเบอร์อื่น เด่นห้ากับหกเนาะ ให้เด่นที่ห้ากับหกเนาะ บาดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้อง <coughs> ให้เด่นที่ห้ากับหก จับคู่ก็สิมีอยู่พี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด บาดนี้หก หกศูนย์ หกสาม หกหก หกแปด นี่เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวทีวีเบอร์อื่นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวกันพี่น้อง กันไว้ที่แปดสามเนาะนี่ นี่เนาะ อ่ะ ไผมักตัวใดก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวภูมิมักห้าเนาะ อ่ะ พี่น้อง ไผมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางลาวทีวีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ท้ายคลิปนี้เนาะ บ่าวภูมิก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวลาวเลขคำนวณนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สบายดีพี่น้อง